จะลูกใหญ่ๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยเหรอ ของป่าเนาะ หากินง่ายนะคะ นะคะ
ให้สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มจะไปดูเห็ดกันนะคะ ในป่าเนาะ ให้สามีพาไปนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ ลองไปดูกันนะคะ ไปเลยจ้า
ค่ะ ที่ป่าเนาะ ติ๋มก็จะมาเดินดูนะคะ ว่ามีหรือเปล่า อันนี้เคยมาปีที่แล้วเนาะ มันยังไม่มีนะ ไม่รู้มันขึ้นหรือยัง นี่นะคะ ก็เดินเข้าไปเนาะ เป็นโขดหินแบบเนี้ย เดินเข้าไปดูก่อน ว่ามีไหม ดินมันแห้งจังเลยเนาะ ไม่รู้มันจะขึ้นหรือยัง ให้สามีจอดรถไว้ข้างนอกเนาะ แล้วก็เดินเข้ามา ดินแห้งมากเลยอะ่ะ เนี่ยค่ะ ในป่าเนาะ ยังไม่น่าเกิดนะ ดูแล้ว ยังไม่น่ามี เพราะว่าดินมันแห้งมาก ฝนน่าจะตกอีกสักหน่อย เนี่ย ก็มาเดินดูเนาะ สำรวจดูก่อนเนาะ ว่ามีหรือเปล่า อุ้ยตกใจ สนามยิงปืนเนาะ เขาฝึกยิงปืนกันนะคะ ยังไม่เกิดอะนะคะ ตกใจเดินออกดีกว่า <laughs> ตกใจนะคะ เดินเข้ามาคนเดียวด้วย ยังไม่เกิดนะคะยังไม่เกิด ได้ยินไหม เขายิงปืน เขาฝึกยิงปืนอะ เดินออกเดินออก ตามถนนก่อนนะคะ เนาะเดี๋ยวค่อยลงข้างทางนะคะ เมื่อปีที่แล้วเข้าไปตรงนี้อยู่มีอยู่ ลองเดินเข้าไปดู น่าจะยังไม่ขึ้นน่ะมันแห้งมากเลยอะ ตรงนี้แต่ก่อนได้เยอะนะได้หลายดอกเลยแหละ ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่มี เนี่ย ไม่มีเลยนะ ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ยังเลยดู เยอะมากนะคะป่า มาสำรวจดูก่อนนะคะว่ามันมีหรือเปล่า นี่เนาะ มันป่าสนนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเลาะฝั่งทางนู้นต่อเนาะ นะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้เราดูแล้ว ฝั่งนี้ดูแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้เนาะ ข้ามไปเลย นี่นะคะ มันมีทางเดินเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกบลูเบอร์รี่ลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะ ขึ้นเนี่ย เห็นไหม ดอกนึง นู่นก็เชื้อมันนะคะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่า น่าจะกินได้อยู่นะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย แต่ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย นะคะ นี่อีกเนาะ นี่ก็ไม่รู้เห็ดอะไร เนี่ยค่ะ นี่ก็ขึ้น เห็ดที่กินไม่ได้ติ๋มก็จะไม่กินนะคะ อันนี้ลูกก็เห็นไหม มันเริ่มสุกแล้วนะเนี่ย เนี่ยเริ่มสุกแล้ว เห็นไหม นี่นะคะ อุ้ยติ๋มลืมเอาที่ตักมาด้วยเนาะ ลูกใหญ่ด้วย นี่นะคะ เนี่ยอร่อยนะคะ กินเลย ตรงเนี้ยเมื่อปีที่แล้วข้างทางเต็มเลยนะคะ เห็ดเนาะ แต่ไม่ได้เห็ดที่กินได้นะคะ เป็นเห็ดที่กินไม่ได้เนาะ มันขึ้น นู่นอีกดอกนะ ฝนมันไม่ค่อยตกอ่ะ นี่อีกดอกนึงอ่ะ ไม่รู้เห็ดอะไร อันนี้เขาไม่รู้ต้นอะไรนะสวยด้วย เดินสวย เนี่ยผักชีหรือเปล่า ไม่รู้ต้นอะไรสวย ตรงนี้มันจะขึ้นเต็มเลยนะคะดูรอยเท้าอะไรเนาะ เนี่ยรอยเท้าอะไรไม่รู้เนี่ยเบิ่มเลย ไอ้นั่นมันบินอยู่บนหัวเต็มเลยอะ อีอาอีอาอยู่บนหัว นู่นนะ นี่ค่ะพามาดูเนาะมาสำรวจป่าก่อนนะคะ มาสำรวจก่อนเนาะ ว่ามีไหม มันยังไม่ออกนะคะ ดินยังแห้งแกะเลย ไม่รู้ปีนี้จะมีหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย บรรยากาศเนาะ อะไรไม่รู้บินอยู่บนหัวผึ้งอะผึ้งน้อยๆอะดู เห็นไหมติ๋มเสียดายติ๋มไม่ได้เอา อันที่ตักมา เนี่ย ติ๋มไม่ได้เอาที่ตักมานะคะ เยอะเลยอ่ะ เนี่ย ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ เห็นไหม นี่นะคะไม่ต้องล้างเนาะ ต้องล้างนะคะกินเลยนะ อร่อยมาก ติ๋มลืมเอาที่ตักมา ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะลืม โอ้ย ต้องรีบไปอันนั้นมันบินอยู่บนหัวเนี่ยอีอาอีอาอยู่เลย ดูเห็นไหม ป่า บรรยากาศดีนะ ดูเขาถีบจักรยานเขาก็ปั่นจักรยานนะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ มันไม่มีก็ดูบรรยากาศไป ดู นะคะ เชิญสตรอเบอรี่ป่าเนาะ ผมจะเก็บนะ เนี่ย นี่นะคะ เนี่ย เยอะเลยอ่ะ จะลูกใหญ่ๆอ่ะเนี่ย เนี่ยเหรอ ของป่าเนาะหากินง่ายนะคะ นี่ค่ะ โอ้ลูกใหญ่เนี่ย เต็มมือละ ลูกใหญ่มากเลย เยอะเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมลูกแดงๆเต็มเลย อุ้ย เห็นไหม เห็นไหมคะ สตรอเบอรี่ป่า ดูเต็มเลยดู โอ้ยดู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  มาเก็บกันค่ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะโอ้ย ของติ่มเต็มมือละเต็มไม้เต็มมือละ ลูกแดงๆเลยเนี่ย เห็นไหมเต็มเลยเนี่ย ดูดูดู เห็นไหมคะ ดู แดงเต็มเลยอ่ะ เห็นไหมคะ แดงเต็มเลย ผลไม้ป่านะคะเนี่ย นะคะ สำรวจเนาะ
นะคะ นี่นะคะ ผลไม้ป่าเนาะ นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ ติ๋มมาหาเห็ดเนาะไม่เจอก็เจอผลไม้ป่าแบบนี้นะคะ น่ากินเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๋มหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ